อยากเรียนอยู่แล้วเราก็เลยไป search ดู พอ search ดูแล้วก็ไปเอ่อเจอ T B C ขึ้นเป็นอันดับแรกเลย ก็เลยคิดว่าโรงเรียนนี้น่าจะโอเค เราก็เลย มาสมัครวันนั้นเลย มาหาครูวันนั้นเลยแล้ว แล้วก็ จ่ายตังค์แล้วก็เรียนเลย <laughs> มาเรียนเลยค่ะ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่ เพราะว่าคุณครูก็แนะนำดี สวัสดีค่ะ ชื่อออซซี่นะคะอา อาชีพอิสระค่ะ อยู่ที่พัฒนาการค่ะ ก็เรียนสักคิ้ว advance นะคะ ครบวงจรเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาสอบนะคะ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่ เพราะว่าคุณครูก็แนะนำดี แล้วก็เราก็ไม่ค่อยมี อาการตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราก็ รู้วิธีทำมามาเยอะแล้ว เรียนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย วาดโครงก็เราก็อาจจะมีลืมบ้าง เพราะว่า มันก็อาจจะซับซ้อน เพราะว่าเราใช้ไม้บรรทัดไม่ค่อยเก่ง <laughs> โอเค แล้วก็มันจะยาก มันจะต่างกันก็ตรงที่แบบว่าเราต้อง ต้อง ต้องตึงตรงตรงหนังอะค่ะ จริงๆอะแผ่นหนังมันจะไม่มีใช่ไหมคะ แต่ว่าคนจริงอะมันต้องดึงอะค่ะ มันก็ยากแค่ตรงเนี้ยอะค่ะ เนี่ยพอเริ่มทำจริงๆก็ ดีค่ะ ก็ ทำได้สวยทำได้ดีด้วยค่ะ พอได้ลงสักจริงๆนะคะ ก็รู้สึกชอบเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำแล้วมันสวยออกมาสวยแล้วเรายิ่ง ยิ่งดีใจอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเพลิดเพลินดีอะค่ะ ชอบรู้สึกชอบอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะที่ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนมีให้อะค่ะ ก็ดีนะคะ สีก็ติดดี แล้วก็ยาชาก็ถามลูกค้าทุกครั้งแทบจะไม่ไม่ได้เติมเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าโอเคไม่ได้เจ็บอะไร ดีค่ะ ก็ที่เลือกมาเรียนสักคิ้วนะคะ ก็เพราะว่าคิ้วเป็น เป็นมงกุฎของหน้าทุกคนเลือกที่จะสักเป็นอันดับต้นๆเลยอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะสักคิ้วก่อน แต่จริงๆแล้วก็เรียนครบวงจรหมดแล้ว แต่ว่าเลือกที่จะสอบคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่าเป็นหลักๆของการสักเลยอะค่ะ โอเคที่เลือกมาเรียน T B C นะคะก็เพราะว่าเราไป search ใน Google ที่แบบว่าเพราะว่าเราอยากเรียนอยู่แล้วเราก็เลยไป search ดูพอ search ดูแล้วก็ไปเอ่อเจอ T B C ขึ้นเป็นอันดับแรกเลยก็เลยคิดว่าโรงเรียนนี้น่าจะโอเคเราก็เลย มาสมัครวันนั้นเลยมาหาครูวันนั้นเลยแล้วแล้วก็ จ่ายตังค์แล้วก็เรียนเลย <laughs> มาเรียนเลยค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะที่อยากจะมาเรียนเอ่อพวกสักคิ้วความสวยความงามที่โรงเรียน T B C นี่มีครบวงจรหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อเล็บต่อขนตา อ่าสักปากสักคิ้วมีทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ <laughs> มาเรียนกันนะคะ